สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับผม
สวัสดีครับผมตั้มครับ
วันนี้ครับผมผมเนี่ยจะไป หาน้อง ที่อาศัยอยู่ในป่านะครับสองพี่น้องที่อาศัยอยู่ในป่า ก็ ผมมาทุกๆครั้งเนี่ยผมไม่เจอพ่อแม่ของเขานะ เจอเพียงแค่สองพี่น้องที่อาศัยอยู่ในป่าและตอนนี้ผมนะครับได้นำของกินของใช้แล้วก็จะทำกับข้าวให้น้องกินแล้วก็จะนอนเป็นเพื่อนน้องในคืนนี้นะถ้าเจอน้องนะโอเคทุกคน ไม่รู้ว่าน้องยังอยู่ที่นี่อยู่หรือเปล่านะเพราะว่า หลายๆช่องเนี่ยเขาเจอโจรเจออะไรอย่างเงี้ยเผื่อน้องแบบกลัวอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วทุกคน นั่นแหละ โอเคก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนี้ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูน้องกันครับว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นอยู่ยังไงนะไปกัน ก่อนที่จะไปถึงที่พักน้องนะครับผม นี่นะโหน้ำตก ไหลลงมาสวยมากๆเลยนะครับ นี่นะโอ้โห นู่น สวยงามมากทุกคน ตั้ม มีใครอยู่ไหม ใช่เหรอ น้องไม่อยู่เหรอ จริงดิ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ
อืม
โค
แล้วราคานี้เป็นไง
ฮะ
ราคา
หลังคาน่าจะเอากลับแล้วมั้งเพราะว่าพวกเขาก็กลัวคนเมาไง อ๋อนี่ที่นอนน้องเหรอ
น่าจะใช่ น้องไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ที่นอนที่นอนน้อง ค่อนข้างที่จะลำบากนะเนี่ย เราแก้ใหม่ให้ไหม
ได้เนาะ
เดี๋ยวมึงขึ้นไปดูให้หน่อยดิข้างบนมีใครอยู่ไหม
ได้ได้
เดี๋ยวนี้ก็จะให้เพื่อนตั้มนับขึ้นไปดูนะครับว่าข้างบนเนี่ยมีใครอยู่หรือเปล่านะ ถ้าให้นอนอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะลำบากน้อง แล้วก็ เวลาสัตว์เลื้อยคลานอะไรมาเนี่ยน้องนอนอยู่เนี่ยกลัวจะโดนพวกสัตว์เลื้อยคลานเล่นงานเอานะ โอเคผมคิดว่าผมจะสร้างที่พักใหม่ให้น้อง แต่ว่าจะสร้างแถวนี้แหละทุกคนนี่นะ เปลี่ยนใหม่แล้วก็จะยกพื้นให้มันสูงขึ้นมาหน่อย เวลาสัตว์เลื้อยคลานอะไรอย่างเงี้ยจะได้อ่า ไม่ได้ขึ้นมาหาน้องนะนี่นะถ้าอยู่อย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าน้องคงจะอยู่ลำบากแหละ มีใครอยู่ไหม
ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่มีใครอยู่เลย
ไม่เหลืออะไรด้วย
ไม่เจอน้องเขาด้วยเหรอ
ร่างกายก็ไม่มีไม่มีอะไรเลย
น้องไปแล้วเหรอ
ไม่อยู่เลย
ไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็ทุกคนครับตอนนี้เพื่อนตั้มบอกว่าไม่เจอน้องอยู่นะ น้องไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
กลับไร่หรือเปล่าวะ
ไม่แน่มั้ง
กลับไร่กับพ่อหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เอางี้เอางี้ เดี๋ยวเราจะสร้างที่พักใหม่ให้ตรงนี้ ยกสูงให้หน่อย
อ่า
ไม่ใช่หรอกถ้านอนตรงนี้ลำบาก
ใช่ใช่
สัตว์เลื้อยคลานอะไรแบบเนี้ยเข้ามาหาน้อง คิดว่าไม่น่ารอด
ใช่
เนาะ โอเค มาเดี๋ยว วางข้าวของแล้วก็ อ่าทำที่พักกันก่อนแล้วก็จะทำกับของกับข้าวแล้วก็แขวนไว้ให้น้องนะน้องเนี่ยกลับมาจะได้ได้กินพอดีเลย โอเค คิดว่าน้องไปไหนวะตั้ม
ไม่รู้อ่ะ
กูว่ากลับไล่ไปกับพ่อหรือเปล่า
ไม่แน่นะเพราะว่าไม่เจอหลายวันแล้ว
เออ น่าจะไปไล่กับพ่อ เพราะผมเนี่ยไม่ได้เยี่ยมเยียนน้องเลยนะ ผมเนี่ยได้ให้เพื่อนเล็กกับเสือแล้วก็พี่ๆเนี่ยได้มาเยี่ยมน้องก่อน ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้มาเยี่ยมน้องเลยอ่ะ ตัดกับมีดนี่โคตรยากเลยอะเนี่ย
ลำบากมาก
อืม ก็พี่ๆครับเราใช้ตะปูใหญ่นะเพื่อความทนทานนะ แต่ว่าอาจจะตอกยากลำบากนิดหน่อยนะเพราะว่าค้อนของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ เล็กไปหน่อยนะ นะทุกคน ตอกยากหน่อยนะ โอเค
เป็นไงเป็นบ้านไหม โอ้โหมันใหญ่มากด้วยอืม ต้องรอ อืมจะถึงแล้วก็ไม่ถึงก็วางไว้ตรงนี้ก่อน
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับที่พักของเรานะครับก็ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละนี่นะ เดี๋ยวเรานะครับจะเอาใบไม้แล้วก็ กระทรวงกระสอบเก่าๆอะไรเงี้ยมาวางไว้นะครับเพื่อที่ อ่าเด็กเนี่ยนอนเนี่ยจะได้สบายตัวนะน้องๆนอนเนี่ยจะได้สบายนะจะได้อ่าน้องไม่ลำบาก ตามเดี๋ยวตอกตรงนี้หน่อยนะ
ได้ได้ได้
โอเคทุกคนนี่นะ เรานะครับก็ยกสูงแล้วนะครับ นี่เลย สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยถ้าเราให้อยู่ที่นั้นเนี่ยผมว่าไม่วันใดก็วันหนึ่งนะโดนสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยทำร้ายน้องแน่นอนดังนั้นเนี่ยผมเลยยกสูงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของน้อง โอเคมาแล้วเรามาลุยกันต่อครับเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จเอา โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมแล้วก็เพื่อนตั้มได้ช่วยกันปูนะครับตรงนี้ ได้ค่อนข้างที่จะเยอะผมคิดว่าคงจะมิดชิดแล้วแหละเนี่ยจะเอาผ้าใบที่อ่า คุณป้าท่านหนึ่งนะส่งมาให้คุณแม่เอ๋นะเออนี่นะ คิดว่าน่าจะปูนอนได้สบายแหละ โอ้โห สุดยอดทุกคน มาเดี๋ยวขึ้นไปโย
สบายไหมเพื่อน
สุดๆครับ โอเค โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้เรานะครับก็สร้างกระต๊อบได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลย ป้าสวยเกิน สวยขนาด ที่พักน่าอยู่มากๆเลยทุกคน แล้ววันนี้ผมแล้วก็เพื่อนตั้มนะครับรอน้องอยู่ ประมาณครึ่งวันได้นะทุกคน ไม่เจอวี่แววที่น้องจะกลับมาเลยนะ ก็เดี๋ยวผมกับเพื่อนตั้มนะครับจะวางของกินไว้ให้น้องตรงที่กระต๊อบนะ คิดว่าน่าจะไม่ได้ทำกับเอ่อกับข้าวละ
ได้เลย ใช่
โอเคทุกคน ของของกินอยู่ไหนนะ
ในกระเป๋า
โอเคเดี๋ยวไปเยี่ยมให้น้องหน่อย แล้วก็จะแขวนไว้ตรงนี้ นะ แล้วก็ผ้าใบตรงนี้ ผมคิดว่าผมจะเก็บไปนะครับ แล้วก็ รอดูน้องกันอีกทีหนึ่งว่าเย็นนี้เนี่ยน้องจะกลับมาหรือเปล่า นะ ถ้าเก็บไว้อย่างนี้เนี่ย โจรกระจอกเนี่ยขโมยไปแน่นอนนะทุกคน โอเค เดี๋ยวให้เพื่อนตั้มไปหยิบขนมมา แล้วก็จะแขวนไว้ที่นี่ครับ มีอะไรมากินบ้างวะเพื่อน
มีมาม่ากับปลากระป๋อง
แล้วหม้อนี่เสือก็เอามาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้นะ
แสดงว่าเสือน่าจะเอาไปเก็บด้วยนะ เพราะว่าเสือก็กลัวมีคนมาเอาไง เนี่ยจะแขวนไว้ตรงนี้ แขวนเก็บไว้ข้างในเก็บไว้ข้างในบ้านก็ได้
ได้เลย เก็บไว้ข้างล่างไว้ตรงนี้แหละ เก็บตรงนี้ได้นะ
เก็บไว้ตรงนั้นก็ได้ เดี๋ยวน้องมาน้องก็น่าเจอแหละ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ผมกับเพื่อนตั้มจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ